สารพัดเพื่อน วันนี้ปูไม่หนีบหน้าไม่หนีบขาไม่หนีบไม่หนีบกีแต่ก็จิเข้ามาแล้วค่ะ
แป๊บนึงมึงเปิดรายการอะไรเนี่ย
ไม่มันสระอีไว้ก่อนนะไม่รู้นึกอะไรไม่ออกจ้า
อ๋อสระอีไปก่อนไม่นะทานโทษเดินเข้ามานี่คือทีมงานมีกันอยู่แค่นี้
มันน่ารักมีแค่นี้จ้าแต่ไม่สนใจเพราะวันนี้คุณก๊อตจิเขามาแล้ว
เออ เออรองเท้าถอดได้ไหม
ถอดได้จะใส่ก็ได้รองเท้าสวยอ่ะขอดมตีนหน่อย
อย่าอย่า อย่า ไม่แต่ว่ายี่ห้อรองเท้ายี่ห้อนี้ดีมากนะ
พี่คูณใช่ไหม
ใช่ครูนของครูนใช่
เออ
คือจริงๆแล้วอ่ะมึงกูอ่ะเป็นคนค่อนข้างที่จะตีนเหม็นแต่ว่าเป็นตีนเหม็นเฉพาะรองเท้าที่มันอับแต่
เป็นคนสวยแล้วยังตีนเหม็นด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เอาไม่เหม็นละกันอะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันรองเท้ามันไม่ระบายมากๆมันจะมีแบบกุ๊บกิ๊บนิดเดียวนิดหน่อยแต่ว่าครูนเนี่ยเป็นยี่ห้อเกือบจะยี่ห้อเดียวที่ไม่ใส่ถุงเท้าแล้วอะเข้าไปอะไม่เหม็นไม่มีกลิ่นอับไม่มีอะไรจริงๆอยาก
ฮะ <laughs> ขอดมตีนหน่อยครับ
อะ
อุ้ยคุณเซ็กซี่ครับ ไอ้พวกที่มันชอบแบบว่าเลียตีนกันอ่ะมันดีนะ
ติดต่อซื้อได้นะคะที่นี่นะคะ
ที่ติดต่อได้นะคะรองเท้าก็ present ได้ค่ะโฆษณาเข้าได
จริง้กูมา tie-in
พูดถึงยายก๊อตจิหน่อย
เออเอาสิ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้
ทำไม
พัฒนาการความสวยมันเวอร์เกินครับผมมันเจิง หน้าจำหน้าแรกตัวเองได้ไหมตอนนี้เออเอวจะสวย
ไหนมีหน้าด้วยเหรอ
แก หน้าแกมันจึ้งเกิน
ไม่มึงแล้วเข้าใจปะในแต่ละยุคแต่ละสมัยอะที่มันเป็นรูปของเราอะมึงเราจะคิดว่าเราสวยที่สุดในยุคนั้นแล้วแล้วเราทำผมแบบว่าทำผมแบบกระบังลอนแบบผมปลิวแบบนี้คือสุดๆสวยสุด
ใช่ใช่ อันนี้ อันนี้คือลุคเดียวกับทาทายังนะ ทาทายังอัลบั้มดุมดุมนะ
ๆอ่ะ เอออย่างนี้ไง feel ปะอืม
เออ
อืม
โอ้ยน่ารักแก
อ้ายใบสายแบบว่าคิ้วโค้งเหมือนสะพานพระรามแปดรู้ไหมทำไมกูตัดผมสั้น
ทำไมอ่ะ
อ่ะอันนี้ต้องยอมรับเรารู้สึกว่าหน้าเราอ่ะมันมันมันใหญ่มันเป็นกราม
แต่แกใหญ่จริงหน้าแกใหญ่จริง
<laughs> อันนี้ยอมรับ
เออ
หมายถึงกูไม่ได้ว่าให้มึงมายอมรับกับกู
หรอ
แต่ว่ามันทำไมมันจริงมันใหญ่จริงเรารู้สึกว่าหน้าเราอ่ะมันใหญ่แล้วมันก็ว่าเออถ้าสมมติว่ามีผมมาบังอ่ะมันก็น่ารักดี
ใหญ่จริงแกใหญ่จริง คืออันเนี้ยมันจะช่วยอันเนี้ย
<laughs> แต่ทีนี้ทำไฟไลท์สมัยก่อน
นี่คือยุคแรกนะไฟไลท์
เออ อันนี้ยุคสองละยุคแรกจะเป็นเอ่อพี่บอมแปม
เออ เออ
แล้วก็เป็นเอ่อหลายๆคนที่อยู่ใน จี เอ็ม ที วี เซตนั้นก็คือว่าจะเป็นพี่อ้อยพี่อ่าน
เออ
gen ชั้นอะจะเป็นพวกอ่องอีคิวพี่หลุยอย่างเงี้ยเออจะมาอยู่
อ่าอ่าอ่า
gen ชั้นละ
คือจำได้เว้ยเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีช็อตหนึ่งที่เหมือนกับว่ามีศิลปินจะออกเพลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยแกมาดูกันดีกว่าว่าพัฒนาการของปามี่เป็นอะไรบ้างก็จะมีปามี่ที่แบบหลายๆเวอร์ชันแล้วแกก็จะไปยืนอยู่ในกระตู้กระจกอะไรก็แล้วหาทำอะไรกันไปอ่ะขำมาก
อืม อ่ะอืม อ่ะ อ่ะ ใช่ เออ มันต้อง มันต้องทำอยู่แล้วเพราะว่าทำไมครั้งนึงมันออกมาได้สามร้อยบาทออกมาทีมงานแล้วก็บอกว่ามึงมึงวันมึงอ่ะเขียนให้มีกูหน่อยนะอาทิตย์นึงออกไปสามครั้งอะมึง
คือเส้นสายมันต้องมี
เวลาจะมีดาวลงดารามาออกเพลงออกอะไรอย่างนี้ก็จะมีพัฒนาการของดารามาอย่างเงี้ยคือรายการเพลงสมัยก่อนอะมึงเขาแย่งกันเลยนะว่าใครที่ปล่อย
เออ เออ
เอ็ม วี เป็นวันแรกต้องมา on air ในรายการกูก่อน เพราะว่าสมัยก่อนไม่มี YouTube กูจะจุดพลุเลยฉลองใหญ่โตทำ ซี จี ทำกราฟิกสรรเสริญเขาเลยอะเออแล้วเขาก็
เออ
feel ว่าอยากมาทีนี้ปุ๊บอ่าออฟปองศักดิ์
มันรู้เส้นเห็นชาติอ่ะคุณอ๊อฟปองศักดิ์เขาเป็นยังไงเขาออกเพลงใหม่เหรอ
ออฟปองศักดิ์ออกเพลงใหม่ทีเนี้ยวันเป็นเป็นวันของอ่องแล้วก็ อี คิว ตอนนั้นออฟปองศักดิ์จะต้องมาร้องเพลงที่รายการฉันเนี่ยร้องสดเป็นที่แรกในโลก
เลิศคนก็รอดูไปสิ
ใช่แล้วทีเนี้ยในรายการสดปุ๊บอะพอร้องเสร็จใช่ไหมเพลงที่ปล่อยเป็นครั้งแรกกูก็เลยจะเอาพลุกระดาษอะยิงให้เพื่อเป็นการสรรเสริญให้บึ้มบั้มบึ้มบั้มปกติอะต้อง
เออ
brief ก่อน brief พิธีกรก่อนว่าจะมีพลุกระดาษ brief ศิลปินก่อนว่าจะมีพลุกระดาษเสือกลืม
เออ
brief อีออฟว่าจะมีพลุกระดาษร้องปั๊บ ผู้ชายคนนั้นกำลังจะแบบ
แล้วเอาไปไปไป
สดปุ๊บทีม prop ยิงพลุกระดาษปังรายการสดอีออฟตกใจพูดอุ้ยอุ้ย รายการสด
รายการสด
อีอ๋องกลัวจะพลาดกลัวว่าคนอื่นจะแบบว่าตกใจมากๆอีอ๋องพูดว่าอืมผีเผลออะไรกันไม่มีในรายการนะ
เออ เออ ยี่อ่องเลิศนะแล้วมีอะไรที่แบบว่ามันรายการสดตอนนั้นอะแล้วมันควบคุมไม่ได้อีกป่ะแบบดารามาแล้วแบบว่าเฮ้ยเขาเขาบางทีมันมันไม่จอยมันแบบว่าเขาแบบมันหลับไปเลยหรือมีอะไรป่ะ
มันมีอันนี้อีกวันหนึ่งมันมีวงดนตรีมาเขาก็ยกกันมาทั้งวงเลยตอนนั้นเหมือนจะเป็นวง The Moose นะปรากฏว่าวันนั้นน่ะก็เราก็ brief เราก็ brief ว่าเออพี่คนนี้เป็นนักร้องนำพี่คนนี้เล่นนู่นเล่นนี่เหมือนพี่คนหนึ่งอ่ะเขาเล่นเบสแล้วก็อ่าบอกว่าสมัยก่อนอ่ะเขาเล่นใต้ดินมาก่อนแล้วพอเรา brief เสร็จปุ๊บไอเราอ่ะคือเราจะมีเทคนิคให้เด็กอ่ะจำได้เพราะว่ามึงวงหนึ่งอ่ะมีตั้งสี่ห้าคนจะมาจำว่าคนนั้นเป็นแบบนี้คนนี้เป็นแบบนั้นเลยกันบางทีมันจำไม่ได้กูเลยบอกว่าเนี่ยพี่เขาเล่นเบสมาก่อนเขาเล่นแบบใต้ดินอะมึงใต้ดินแบบ
อืม
feel ตัวตุ่นอะมึงเข้าใจปะเออเพราะว่าตุ่นมันมุดอยู่ใต้ดินอ่ะเป็นเทคนิคการจำ
เออ เออ อาจาม
แล้วก็ตอนจริงสดอืมยิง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 
เออ เอ้ยลองไป
อ่ายินดีต้อนรับครับอ่ะเดี๋ยวแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันสักหน่อยว่าใครเป็นใครอ่ะนี่พี่จ้าอันนี้พี่แอร์ปรากฏว่าเบสมือเบสอีนี่แนะนำ พี่ตุลพี่ตุลพี่ตุล
จบ <laughs> เพราะว่าวิธีการจำที่เราสอนเขา <laughs> มันมัน
รายการสดอ่ะมันแบบมันทุกอย่างอ่ะเออ
มันไม่ได้มันมันเบรกอะไรกันไม่ได้หรอก
เออยกเว้นว่าแบบเออแก้ไขสถานการณ์อะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กรุ่นก่อนอ่ะที่ทำรายการสดมาจะค่อนข้างเก่ง
เออ ไม่แต่ยุคนั้นน่ะเธอจำตัวเองในยุคนั้นได้ไหมว่าผมบ๊อบอะไรของเธอมันเป็นหน้าแบบคือหน้าเดิมอ่ะหน้าเดิมหน้าแด้แรกของเธอ
อ๋อ อ่ะ ฉัน ฉันอะไว้ผมยาวมาตลอดทำไฟไลฟ์ปีแรกๆฉันก็ยังไว้ผมยาวทีเนี้ยตอนนั้นอะเริ่มทำเทยเที่ยวไทยใหม่ๆยายปอมแปมควักฉันออกมาแล้วก็บอกว่าอะทำเทยเที่ยวไทยฉันก็ทำเทยเที่ยวไทยทีเนี้ยพอทำเสร็จปุ๊บว่าอุ้ยมันแบบ
เออ เออ เออ
เริ่มแบบคนรู้จักอยากสวยงามสมัยก่อนย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้วโบท็อกมันมาใหม่ๆแล้วสมัยก่อนอ่ะแกมมี่อ่ะเขายังทำนิตยสารนิตยสารแกมมี่น่ะตอนนั้นน่ะมีหนึ่งหัว
ใช่ไม่เที่ยง แม็กซิม
กูสามไปพูดไปพูดกลับมาแต่ก็พูดได้ไม่เป็นไรก็พูดได้
เอาเหรอ จำได้ว่าแม็กซิมอ่ะ
ใช่
อันแรกเล่มแรกอะมาชาเล่มสองบีน้ำทิพย์
อ่าอ่า
นี่ชอบดูเออ
เออแล้วใครเป็นนางแบบแม็กซิมคือแบบว่าสุดๆอะมันแบบว่าขยี้จุดสุดๆอืมทีเนี้ยเราก็บอกเอ้ยอ๋อเหรอเขาสวยกันยังไงเนาะอะไรเงี้ย
เออ อยากจะสวยเหมือนนางเอกเซ็กซี่
อยากจะสวยเหมือนนางแบบเซ็กซี่ทีเนี้ยก็มีรุ่นน้องที่รู้จักกันเออเขาบอกว่าเจ้
เออ
มันโบท็อกนะมันต้องฉีดพอเวลาฉีดปุ๊บอะมันสวยเลยก็เลยพากันไปโบท็อกฉีดครั้งแรกปุ๊บหน้าเล็กเลยเรียวเลย
เออ เออ มันก็แบบว้าวไปเลยดิ
ก็คือว่าว้าวเลยก็เลยตัดสินใจตัดผมสั้นค่ะเพราะว่าอะไรกูหน้าเล็กแล้วกูเลยมั่นยิ่งเป็นโบท็อกเยอรมันแบบนี้นะฮะ
เล็ก นี้ ก็สามารถที่จะเอามาขายของได้ในช่วงของสารพัดเพื่อนคุณจะทำให้หน้าใหญ่เป็นหน้าเล็กหน้าเล็กเป็นหน้าเล็กลง
ไม่ได้ใคร ใช่ อ่ะ โอเค โอเคอ่ะอ่ะกูก็ว่าไปฉีดฉีดแล้วกระเทยยิ่งเป็นกระเทยแล้วยิ่งหน้าเล็กไม่เคยหน้าเล็กมาก่อนดีใจ
ทาง มันรู้สึกปิติแล้วช่วงนั้นศึกดังอีกหมายถึงว่าคนมันก็แห่แห่แล้วรู้จักกั่นแล้วเออ
โอ้ ใช เออพี่เขาเริ่มสวยนะอะไรนะก็เลยดีใจมากไปฉีดโบท็อกสามเดือนครั้งบ้างสองเดือนครั้งบ้าง
คือถี่เลยถี่เลยถี่
เป็นไรสามเดือนครั้งสองเดือนครั้งมึงไม่ได้
เพราะแกเอ๋ยโบท็อกอะอย่างต่ำอะมันต้องหกเดือน่นะไม่งั้นนะมันจะมีอาการที่เขาเรียกว่าดื้อ
อืม ใช ใช่ ถูกอีกผ่านไปอีกปีหนึ่งดื้อโบท็อกเลยฉีดไม่ลงเลยจริงๆอันนี้เป็นวิทยาทานนะรายการนี้ได้ความรู้ด้วยนะไม่น่าเชื่อแล้วดื้อกับใครไม่ดื้อมาดื้อกับคนหน้าใหญ่ดอก
ใหญ่ <laughs> นี่คือหนึ่งในร้อยคนนะที่มีอาการดื้อโบท็อกและเป็นคนที่ต้องการโบท็อกมากที่สุดด้วย
คือ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ในร้อยคนน่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นชี้แจงข้อเท็จจริงหรือว่าแบบว่าเออเอา
คือพูดให้
ดึงลากกูมาตบเลยในรายการอืมเออใช่จริงๆคนที่
ตบ <laughs> ไม่ใช่ เออ
ดื้อกับใครไม่ดื้อมาดื้อกับกูการไปฉีดสมัยก่อนคืออะไรรู้ไหมไปที่ห้วยขวางแล้วก็ขึ้นไปแบบว่าเป็นเหมือนแฟลตอย่างนั้นอะขึ้นไปเสร็จแล้วขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็ไปฉีดกับเขาแล้ว feel ว่าตอนแรกอะคิดว่าเขาเป็นหมอสืบไปสืบมาอ๋อไม่ใช่เป็นเมียหมอ เป็นเป็น
แก
feel พยาบาลกูไม่ได้โง่นะเคยได้ยินมาเหมือนกันเขาบอกว่าเวลาฉีดโบท็อกฉีดทำน่องทำหน้าอะไรเงี้ยอย่าไปทำกับหมอกระเป๋า
แกก็มีความรู้นี่แม่
ก็มีความรู้กูเห็นเขามีห้องมีหับอะไรเรียบร้อยแล้วไม่มีกระเป๋าสักใบกูเลยคิดว่าเขาไม่ใช่หมอกระเป๋า
หมอกระเป๋าอ๋อคือหมอกระเป๋า
มึงเพราะในความคิดอะคือเหมือนว่าถือกระเป๋าแล้วก็ลงจากรถตู้แล้วก็แอบแอบกันฉีดไม่ให้ใครเห็นหรือขึ้น
อันนั้นเขาเรียกว่าหมอกระเป๋า
ขึ้นแบบหมอรถ หมอกระเป๋าเออก็เลยว่าอ๋อเขามีห้องมีหับเนาะมีใบรับรองมีอะไรอย่างนี้เนาะอย่างนี้
เอ อไม่ใช่หมอกระเป๋า
ไม่ใช่มึงแต่คิดย้อนกลับไปอันนี้คืออันตรายมากนะเพราะว่าเราไม่รู้ตอนนั้นมึงกูเป็นคนไม่ศึกษาเลยว่าเขาจะฉีดอะไรให้หรืออะไรไม่สนใจเลยแค่รู้สึกว่า
ถ้าเขาฉีดน้ำมันปลาน้ำมันอะไรอ่ะน้ำมันพืชอย่างนั้นน่ะ
ก็นี่ไงอืม เอาสิน้ำมันพืชกูใหญ่ไปแล้วไหมล่ะ
<laughs>
อ๋อ
ว้าย
เป็นตูดให้ด้วยนะเออเป็นตูดให้ด้วยไม่อยากพูดคำว่าทีวีเออ
ว้าย แกพูดก่อนใครเพื่อนเลยเว้ยกับทุกคนเขาพูดตามกันหมดเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเป็นคนเซ็นเซอร์ตัวเองได้เวลาจะพูดคำหยาบหรือพูดคำหยาบเราจะรู้ว่าพี่เขาจะเซ็นเซอร์ให้แล้วก็พูดไปก่อนเดี๋ยวเขาจัดการให้ไปออกรายการทีวีไอรายการไอรายการเล่น
เออ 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 อ่ะแจ๊ะแจ๊ะแบบพี่ปุ้ยแจ๊ะพวกบอกว่า
เออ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 ใช่เออก็ปรากฏว่าก็ไปแล้วคือมันเป็นรายการออกทีวี
ก็มาดีครับเออ เรารู้อยู่แล้วว่าคนเหล่านี้น่ะเขาจะ save ให้เราอยู่แล้ว
ใช่ เออเดี๋ยวพี่เขาจะเซ็นเซอร์ให้อยู่แล้วเออแล้วกูก็พูดตอนนั้นกูก็พูดหลังจากเป็นการเล่นกันเลยกูพูด อืมก็นึกนึกว่าเขาเซ็นเซอร์เพราะว่าตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นคนแบบจะไม่ค่อยดูรายการตัวเองเป็นเขินอะปรากฏว่าวันนั้นน่ะมีเด็กไปเปิดดูแล้วบอกแม่แม่มาดูนี่สิหนูชอบมาเลยพวกก็มาดีค่ะเลยมันเป็น feel ตลกเดี๋ยวเราเอามาเล่นกันเนาะอะไรเงี้ยมึงกูเคยไปออกรายการนี้เออเปิดดูซะหน่อยเปิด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 ปุ๊บสภาพหนึ่งสองสามกูตะโกนเลย
เออ เลิศ
ไม่เซ็นเซอร์ให้กู เซ็นเซอร์ในทีวีไม่เซ็นเซอร์ในยูทูบ
เฮ้ เซอร์ในยูทูบ
อืมกูตกใจมากเพราะว่ากูพูดคำว่า
รายการนี้ก็ไม่เซ็นเซอร์
กูเคยเห็นแล้ว
เพราะคนตัดอ่ะเป็นคนตัดเดียวกลับก็มาดิครับ
เซ็นเซอร์ให้หน่อย
อ่ะแล้วแล้วพอมันดื้อโบท็อกไปแล้วอะแล้วแล้วเอารูปนั้นตอนที่มีโบท็อกกับรูปตอนเนี้ยมันสวยขึ้นอ่ะ
อ่าเออ เออเออ เออ เลยหันมาทำอย่างอื่นแทน
ทำอะไรวะ
ชีพอฉีดปุ๊บมันฉีดไม่ลงใช่ไหมก็เลยมาดูแลพวกผิวหน้าทำ Ulthera ก่อน
เออ เออ
Ulthera เนี่ยนะคือมันจะช่วยให้ผิวของเราเหมือนไปตีผิวของเราข้างในอ่ะแล้วก็สร้างผิวใหม่ขึ้นมาผิวมันจะใสหลังจากนั้นถ่ายประมาณหกเดือนทำ
เออ
Thermage ต่อ
มา
Thermage เนี่ยมันทำให้ผิวของเราเนี่ยกระชับมากยิ่งขึ้นทำ Thermage เสร็จปุ๊บผิวกำลังจะดีละไปฉีด Rejuran ต่อ Rejuran ยอมรับว่าเจ็บที่สุดในชีวิตมึง
ฮะเจ็บหมอ
ที่สุดในชีวิต
เขาเข็มกึ๋ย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 อ่ะ
มึงขนาดทายาชาหมดทั้งหน้าแล้วนะฉีดนะยังเจ็บเพราะว่าตัวยาเขาอะเป็นตัวยาที่ค่อนข้างหนืดแล้วพอเวลาฉีดปุ๊บอะมันจะอยู่ตรงบริเวณผิวหนังมันจะทำให้เรารู้สึกเจ็บแต่ว่าที่จริงอะแป๊บเดียววันแรกวันนั้นอะอย่าเพิ่งแต่งหน้าอย่าเพิ่งทำงานวันรุ่งขึ้นอะสามารถแต่งงานได้เลยเอ๊ะ
เออ แต่งงานได้เลยเหรออีนี่จะขอแต่หมอแต่งงานแล้วค่ะ
เพราะเราสวยแล้วไงเราสวยแล้วก็แต่งงานวันรุ่งขึ้นแต่งหน้า
เออ เออ แต่งหน้าไปทำงานเอ่
ใช เออซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยสามารถไปทำได้ที่คลินิกนี้นะคะ
อ คลินิกนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันค่ะ
เออแต่ว่าอันนี้เรื่องจริงทำจริงคือเราก็เลยไปดูแลผิวหน้าด้านอื่นแทนเสร็จปุ๊บเวลาไปตลาดเนี่ยนะแต่ละจังหวัดอย่างเงี้ยเราไปกันบ่อยหลายครั้งเราก็จะมีตลาดที่เผอิญมันไปซ้ำ เพราะว่าหน้าตาตลาดอะมันค่อนข้างเปลี่ยนไปแล้วก็มันจะมีบางจุดบางช่วงที่เราอาจจะยังไม่ไปเคยเดินวันนั้นก็ไปไปเสร็จปุ๊บแล้วก็แม่ค้าบอกว่าอ่ะหนูหนูเคยมาแล้ว
เออ เหรอคะแม่อย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่
แม่เอ้ย
มันจริงเหรอแม่เหรอคะแม่แม่ถ่ายรูปกับหนูไว้
เออ มียืนยัน
มีหลักฐานระหว่างที่กำลังจะเปิดนี่ถามว่าแม่มันกี่ปีที่แล้วอะก็ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วหนูยังไม่สวยขนาดนี้
ว้าย
ไหนขอดูหน่อยสิท้าทายแม่ท้าทายกับจะรับได้ไหมล่ะ
เออเออเออ ว้า คุณชอบแม่แม่ป้าป้าที่อยู่ตลาดมากครับจอยโดนหนึ่ง
เปิดออกมาปั๊วเขาให้เออเคยไปแล้วจริงๆเออ
เออแล้วรับได้ไหม
ก็รับได้แต่มันก็มีพัฒนาการมาเรื่อยๆมึง
แล้วแม่ก็คือบางลงเหมือนกับมันมันเริ่มจากจะหลวยขึ้นมันเออมันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่ก่อนที่จะ
อืม อ่ะ อ่า เออ
ก่อนที่จะแบบแต่งตึงอย่างเงี้ยมันจะมีช่วงที่แบบว่า
อ่าอ่า แห้งค่อนข้าง
ตอมใจหรือเปล่า
มันมาจากช่วงโควิดช่วงโควิดอ่ะคืออยู่บ้านแล้วอยู่บ้านมันไม่ได้กินแล้วมันก็อยู่บ้านอ่ะก็กินวันละสองมื้อเออแล้วก็อีดอกกูก็สั่ง
เออ
เดลิเวอรี่ ไม่เป็นอย่างเงี้ยตอนนั้นอ่ะนะเออก็คือกินไม่เป็นทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้สั่งไม่ได้แล้วก็กินเท่าที่มีแล้วมันก็ผอมลงแล้วก็มีคนส่งเครื่องวิ่งมาให้ที่บ้านพอเรามีลู่วิ่งใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออไม่ได้
เออ แล้วเราก็เสือกออกไปไหนไม่ได้ด้วยก็เลยอยู่
เออ ก็เลย
ลงกับมันนั้น
ขึ้นซะหน่อยเริ่มเดินเริ่มวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมึงมันก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเอาอีกหน่อยอ่ะเอาอีกหน่อยมันก็เลยเหมือนมาถึงปัจจุบัน
ตอนก่อนถึงแกจะพัฒนาการมาตอนนั้นแกก็น่ารักแกก็คือแบบมันน้องน่ารักอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อ่า อ่ามึงหลากคำชมได้เก่งเหมือนกันเนาะเออนอก่
ใช
ค่ะอืม
แต่ว่าแม่ชีเขาต้องห่วงไหมเพราะว่าเขาไม่มีใครเขาก็มีกับแกคนเดียวนะแม่
เออ ใช่คือจริงๆอ่ะพ่อแม่คือเป็นห่วงตั้งแต่ก่อนตอนเด็กๆอยู่แล้วสมัยก่อนอยู่แล้วไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้อยู่แล้ววันนั้นกูก็ไม่ได้เจอใครอืม
จริงมึง คือถ้าเจอยายกอจีอ่ะ
อืม
จะไม่เจอใครเลยนอกจากแม่ชีกับหมา
ใช่ ใช่ถูกต้องสมัยก่อนไปรับไปส่งกันที่ตึกแกรมมี่ก็คือพ่อขับรถแม่นั่งหน้าหมานั่งตักแล้วก็เป็นชั้นนั่งอยู่ข้างหลัง
ใช่คือแบบอย่างนั้นเลยเว้ยเหมือนแบบเขาเลี้ยงลูกเหมือนไข่ในหินเหมือนหวานมาก๋ทั้งๆที่คนลักษณะแบบเนี้ยไปเผชิญชีวิตอยู่ในหมู่กลุ่มคนที่แบบโอ้โห
ใช่ อ อใช่ อืม อืม
มึงโหรถเมล์มาเฮ้อะมึงเดินไปมึงขี่เนี่ยนะไอ้ล้อล้อที่มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปเลยก็ได้อ่ะ
อืมซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นห่วงอยู่ยิ่งตอนนี้พ่อไม่อยู่แล้วเออ่แม่ก็จะเป็นห่วงยังไงก็เป็นห่วงตื่นเช้ามาเมื่อเช้าเจ็ดโมงออกจากบ้านตื่นมาค่ะส่งอืมขนาดว่า
ใช มานี่นะ
อืมพอตื่นมาปุ๊บลืมตาขึ้นมาทั้งที่ว่าโอ๊ยทำไมไม่นอนอย่างเงี้ยเออก็จะส่งกันส่งกันเสร็จปุ๊บกูไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จปุ๊บปิดประตูจะออกจากบ้านเปิดประตูมาอีก ออกมาส่งอีกรอบนึง ออกมาออกมาส่งอีกรอบนึงยังไม่จบมึง
เออเออ
พอส่งอีกรอบนึงปุ๊บกูลงมาประตูข้างล่างกูปิดประตูเรียบร้อยกำลังจะก้าวขึ้นรถเปิดประตูมา
เออ ก็เดินออกมาเลย
มาส่งอีกรอบ
ส่ง
หลักๆเลยนะกลัวภาพลักษณ์คนเขามองเข้ามาได้ง่ายเดี๋ยวนี้มีโซเชียลโซเชียลอะไรเงี้ยกลัวภาพลักษณ์ลูกสาวไม่ดีใช
เขาจะมองลูกยังไงทำตัวให้มันดีหน่อยเวลากลับบ้านมาอย่างเงี้ยแกดูผลงานลูกไหมเวลาไปออกรายการ
่ อ่า ดูแน่นอนแม่กูดูคำว่าแน่นอน
สุดๆเออ
เออค่ะในงานแต่งงาน
ในงานแต่งงานก่อนที่จะเออ
ใช่ในงานแต่งงานเพื่อนของเจ้าบ่าวเป็นแบบรุ่นน้องอะไรเงี้ยก๊กรุ่นน้องเงี้ย
ก่อนที่ก่อนที่จะ อย่าบอกนะว่า คือใส่สูทเพื่อนเจ้าบ่าวเขาก็ต้องแต่งตัว
อะไรอย่างงานเออก็ feel ว่าเฮ้ยผมมาดูพี่มาตั้งนานแล้วนะอะไรเงี้ยผมมาชอบพี่มากเลยอย่างงี้ว่า
แกชอบแบบไหน
อ่า มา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 อืมพี่ตลกดีช็อตหนึ่งละช็อตสองช็อตสองอ่ะก็จอยจอยแล้วก็มันเหมือนว่าก็แบบว่า
อ่า ชั้นสอง อ่าอ่า
feel เต้น feel อะไรกันอะไรเงี้ยใช่ไหมเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไปเต้นไปจอยสักพักมีมือมาสะกิดข้างหลังกึ๊กกึ๊กกูหันไปอืมแม่กูทำเงี้ย
อืม อืม
มาคุม
กันซ
การสิทธิ์ไปีเรียกเพื่อนๆไปเรียกลูกน้องกูบอกว่าไปดูพี่เขาหน่อยเดี๋ยวภาพลักษณ์เขาไม่ดีเพราะว่าทำไมกูก็ตีลังกาขึ้นเก้าอี้สุดอะไร
น
ที่สุดอยู่แล้ว
สุดสุดๆอยู่แล้วก่อนหน้านั้นเราไปงานเหมือนเป็นคอนเสิร์ตมาเราทำงานเป็นพิธีกรแล้วมันก็จะเออพาแม่ไปได้พาหมาไปได้แม่กูติดหมามากไม่ใช่หมากูติดแม่แล้วเขาก็
หมาติดแม่
feel ไม่อยากให้อยู่บ้านไม่อยากให้อยู่ตัวเดียวเพราะมันแบบมัน
เออ มันไม่ใช่หมามันเป็นน้องแกมันเป็นคน
เออมันเป็นคนก็ไปด้วยกันเฮเราลงไปด้วยกันทีนี้จะไปงานแต่งงานต่อก็เลยบอกว่าเอองั้นไปด้วยกันก็แล้วกันอะไรก็ไปงานแต่งงานทีเนี้ยก็เข้าไปในงานแต่งงานเป็น after party แล้วแม่ฉันนะคือเป็น feel ว่าสมมติไปปุ๊บอะฉันสามารถทิ้งได้เลยเขาสามารถไปจอยกับคนอื่นจอยกับใครก็ได้หมด
มันจะเขาจ้อยกับเขาฝากแกมาฝากกับฉันได้เลยฉันก็อยู่กับแม่ไปเลยเออ
ใช่ ใช่นางก็จอยหมดพอไปถึงปุ๊บกูก็อ่ะไปปาร์ตี้แล้วกูก็ปล่อยแม่แม่ก็คือว่าอยู่กับเพื่อนๆฝูงๆเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออสักพักก็กินไวน์กินไวน์ก็บอกเด็กเติมไวน์อันนี้ก็เติมไวน์อ่ะ
อืมอืม อะมีชีเบอร์เออ
อันนี้ก็เติมหน่อยอ่ะรวมไปรวมมาสิบกว่าแก้วนะมึงแม่กูไม่ธรรมดานะคะเธอแบบว่าโอ้ยอีดอกแม่กูเก่งนะจอยไปจอยมาเป็นสิบแก้วอย่างงี้ไม่เมานะแล้วคุยปกติแล้วตอนกลับบ้านเขาจะไปกินไอ้จุกกี้ตีน้อยต่อ
ต่ออีก
ยังจะไปกับเขาเออเขาถามก่อนว่าอันเนี้ยไปกินตีน้อยไหมเออเออหันมาหากูไปไหมล่ะกูบอกกลับบ้านเถอะกูเลยพากลับบ้านนี่นั่นนู่นนอนเสร็จเรียบร้อยวันรุ่งขึ้นพาไปกินข้าวขับรถออกมาจากบ้านแม่กูเงียบเลยไม่พูดเลยสักคำเลยกูว่าเอ๊ยยังไงอะสักพักแม่พูดขึ้นว่ามีถุงไหม
วัยรุ่นว่า
เอาละอีดอกต้องมีถุงละก็เออรอไปมึงนะเดี๋ยวหาถุงก่อนกำลังจะหยิบแล้วไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ทันละเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยกูเลี้ยวปุ๊บแม่กูเปิดประตู
เออ
ลงมาอย่างนี้เลยแหงวันรุ่งขึ้น
แกเป็นคนอดทนคือ
เพื่อลูกเพื่อลูก
เพื่อนลูกคือแบบว่าจะเสียทรงไม่ได้คือก็เมานั่นแหละจะทำเป็นเหมือนอาจจะตื่นน้อยไหมล่ะ
อืม ไม่ได้อืม อ่าจะไปจอยตีน้อยต่อ
แล้วพอจะคืนแกก็มีอาการว่า
อืม
เหมือนตื่นมากลางดึกอ่ะแล้วแม่ชีก็คงจะแบบว่า นี่คือภาวะที่ฉันต้องเป็นสินะแล้วก็หลับต่อแล้วก็คือเฮ้ยมันวูบวาบว่ะคือมันเมาอ่ะถอนไหม
อีกสองสามวันก็พาไปกินเบียร์ต่อ
เลิศสวยขนาดนี้มันจะไม่อยากมีผัวหรือยังไง
อืม เราก็คิดว่ามันจะต้องมีเราเคยได้ยินมาแบบว่าสมัยเนี้ยเขาจะมีแฟนกันทางไหนหรือว่าเขาจะเจอกันทางไหนมันคือว่า inbox กูเช็คตลอดเลย inbox เช็คเช็ค
ทุกวินาทีทุกนาทุกนาทีถ้าว่างปั๊บ
เด้งปุ๊บกูเป็นคนที่มี notification ขึ้นที่ไหนไม่ได้กูต้องเคลียร์ให้หมดเลยพอมีคน inbox มาที่ไม่ใช่เป็นเพื่อนเฮ้ยกดดู
เขาทักมาว่า
ถ้าแม่ตอบหนูหนูจะวิ่งสิบรอบ
จบ
แฟนคลับเด็ก
<laughs> แฟนคลับเด็กน้อยไง
แฟนคลับเด็กน้อยเออ
มันไม่มีใครเข้ามาในแบบ
เออ
ใกล้ๆบ้างเลยเหรอวะเกิดมาจะจะตายแล้วนะพรุ่งนี้วันวันนี้วันพุธจะตายแล้วนะ
ก็ถ้ามันมีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เปิดเลยนะนี่ก็เปิดโอกาสให้นี่ก็ไม่ติดเลยนะแต่ว่ามันไม่มีมึงมันเป็นแปะกระเทยอย่างกูมัน feel ว่ากระเทยต้นไม้ feel ว่ารอให้ละอองเกสรมันบินมาตก feel ว่าเออถ้ามันมีละอองเกสรมาตกก็ดีแต่ว่าถ้าไม่มีมาตกปุ๊บกูต้องยืนต้นตายเหรอถ้างั้นนะทำไงดีอะเศร้าแล้วเนี่ยดึงเศร้าละ
แล้วทำไมแกไม่เอาลากออกมาจากดินแล้วแกก็ไปเลยเดิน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 ไปล่ะ เกิดมายังไงวะตอนที่โตมา ไม่ใช่รู้แล้วอันนั้นรู้แล้วแต่ก็ไม่เคย
อืมคือ สมัยก่อนฉันเรียนโรงเรียนชายล้วนมาแล้วสวนกุหลาบวิทยาลัย
ขวาปากคลองซ้ายเพาะช่างเออ
อ่ะคือพ่อฉันอะวางตั้งแต่เด็กเลยว่าจะให้ฉันเรียนอะไรยังไงบ้างพอถึง
แกก็เลยเห็นแบบแผนว่าพ่อเขาหัวหัวของพ่อเขาคิดอะไรอยู่
ใช่ ถึงปสามเสร็จปุ๊บเขาย้ายโรงเรียนให้ฉันฉันไปเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีก็คือว่าให้เข้าไปเรียนเนี่ยตรงนั้นเป็นชายล้วนละ
ทำไมเพราะเขาเห็นจริตในเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเออ
ใช่แต่ถามว่ามันช่วยไหมก็ไม่ช่วยเข้าไปกูก็หาเพื่อนกระเทยค่ะ
เคย แล้วมันมีห้องหนึ่งอ่ะที่แบบห้องเนี้ยก็เธอเยอะมากป่ะ
อืม เขาจะคัดเป็นห้องคิงห้องคิงห้องควีนอะไรเงี้ยเออเผอิญฉันได้อยู่ห้องคิงและอีพวกกระเทยเนี่ยก็ค่อนข้างจะหัวดี
เออเออ เก่งมันหูมันสมองแจ๋ว
อ๋อ ใช่เออก็เลยรวบรวมกันมาอยู่ห้องคิงห้องห้าสิบคนมีกระเทยไปละเกือบสามสิบคนดอกรวมสดๆโชคดีมากที่กระเทยเนี่ยยี่สิบสามสิบคนเนี่ยก็คืออยู่ด้วยกันโอเคผู้ชายเนี่ยที่อีกยี่สิบสามสิบคนเนี่ยก็คือเป็นผู้ชายแท้ปกติเลยแต่เสือกเข้ากันได้กับกระเทยโชคดีมากมึงเฮกูเฮแล้วเผอิญกระเทยห้องกูอ่ะเป็น
เออ จริง
feel แบบไม่ใช่กระเทยแบบผู้หญิงผู้หญิงเป็นกระเทยแบบว่าจริตผู้ชายหน่อยอะไรหน่อยอย่างนั้นว่าไปแล้วกระเทยสมัยก่อนของกูอ่ะยังไม่ได้แบบเป็นหวานขนาดนี้เลยนะ
เออ กวนตีน เออ เออ
ยาคงยาคุมยังไม่กินเลยอีดอก
ก็คือเป็นกระเทยด้วย inner เพียว
รู้สึกว่าฉันไม่อยากอะไรที่เป็นไม่ธรรมชาติเข้ามาในร่างกายฉัน
ๆอ่าสักพัก
อ่า ใช่ถ้าย้อนกลับไปได้กูแดกตั้งแต่มสามกูบอกเลยไอ้ดอกกูแดกตั้งแต่มสามอย่าหยุดเลยโยชิตัวเล็กแค่นี้เอง
<laughs>
เออถ้ากูกินตั้งแต่มสามโยชิไม่ได้เกิด
ไม่ได้เกิด
เออเจอโยนีหน่อย โชคดีมากแล้วมันเฮไหนเฮนั่นเวลาปิดเทอมอย่างเงี้ยมันก็ไปเที่ยวด้วยกันต่างจังหวัดด้วยเออแล้วพอแบบเฮละโลกันไปปุ๊บคนมันเยอะใช่ไหมเราจะนั่งรถตู้ไปมันก็ไกลอยู่อย่างเงี้ยมันก็ต้องเอ้ยหรือมึงหรือยังไงดีวะพวกเราหารถบัสไปไหมมินิบัสคันเล็กๆที่มันนั่งได้หลายคนอันเนี้ยไปไหมปรากฏว่าตอนนั้นมีเพื่อนอยู่คนนึง
อืม อืม เออเออ
ชื่อว่า ปิงเกียงไกร <laughs> เพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียน
หูเขาทำผลงานดีมากนะ I hate you I love you เขาก็ทำนะ
ใช่ แล้วก็ไปเฮลาโลกันบอกว่า มึงมึงเดี๋ยวไปรถบ้านกูก็ได้ บ้านกูมีรถ
เออ
เฮ้ย บ้านมึงทำรถรถบัสอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเอาไปบ้านกู อ่ะ ไปวันจริงขึ้นรถเลยนัดกันขึ้นรถก็ขึ้นรถอะไรไปปุ๊บ กระเป๋าถามว่ากระเป๋าเอาไว้ไหน เดี๋ยวเอาขึ้นไปไว้ข้างบนก็ได้ อ่ะพอเอาขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บ เดินเข้ามาหลังรถเอ๊ะมันแปลกๆ
เออ
เคยนั่งรถเมล์ไหมฮะทุกคนรถเมล์เนี่ยข้างหน้าสุดตรงที่เป็นคนขับอ่ะ
นั่งนั่ง
มันจะเหมือนเป็นยกพื้นขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมก้อนนึงอ่ะ
เออ เฮ้ยมันเป็นห้องเครื่องมันก็จะเหมือนกับปูดปูดขึ้นมาแล้วเราก็จะไปนั่งกันตรงนั้นได้ถ้าคนเยอะ
ใช่ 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 เออแต่ว่าอันเนี้ยมันมาเสือกยกอยู่ตรงท้ายรถ มันแปลกที่มันมายกท้ายรถทำไม มันเก็บความสงสัยไม่อยู่กระเทยมันไม่ไหว กระเทยมันเลยก็ต้องถามอีปิงถามว่ามึง มึงไอไอตรงกลางเนี่ยที่มันยกมาสูงๆเนี่ยไอที่มันยกขึ้นมาเป็นฐานเนี่ยมันเอาไว้ทำไมวะ อีปิงตอบว่าเขาก็เอาไว้วางโลงศพวางโลงศพวางโลงศพไง
ๆไอ้เหี้ย ทำไมอ่ะแล้วมาอยู่ในรถได้ไงอ่ะ
กูถามว่า กูถามว่ามึงทำไมเขาต้องวางโลงศพไว้ตรงนี้หรอ อีปิงก็บอกว่า
เออ
อืม ก็บ้านกูทำธุรกิจเกี่ยวกับศพไง แล้วก็ถามว่า มึงแล้วรถรถคันนี้คือคือคือ อืมใช่ เอาไว้ขนศพไง
ก็มันเป็นปกติ
ก็คิดว่านั่งได้ปกติก็เอารถบัสไงมึงไม่ได้ถามว่าเอารถบัสอะไรก็เอารถบัสนั้นมานั่ง
แต่รถบัสนี้เอาไว้
ขนศพ รายการกี่ชั่วโมงในอีดอกเล่าไปเยอะมาก
ชอบอาสาวันเจ็ดวันนี้มีเรื่องอะไรอุบาทเข้ามาในชีวิตบ้างป่ะ
คือไปถ่ายรายการมามันต้องมีเกมให้เล่นเคยมึงเคยไปมาบนคลองไหมสมัยก่อนที่มันที่มันมีเกมที่เอาค้อนทุบปุ๊บพลังมันจะเด้งขึ้นสูงสุดอย่างนั้นอ่ะ
อ่า ไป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  อ่าแล้วก็มีทุบตุ่นมีอะไรมาไอ้จะมีต่อยนวม
ใช่ใช่เออแต่อีพลังเด้งสูงสุดเนี่ยมันเป็นแบบ feel ผู้ชายกระเทยก็ไม่ค่อยเล่นกันไม่เคยเล่นไม่เคยรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ก็เห็นว่าเอายกอีเครื่องเหี้ยนี่มาให้กระเทยเล่น
เออเออ
feel ว่าเดี๋ยวกูทุบปุ๊บแม่งกระเด็นขึ้นสุดเลยผู้ชายไม่ต้องเฮ้กระเทยทำได้กระเทยก็เหวี่ยงไปข้างหลังเงี้ยเหวี่ยงไปสุดแรงแขนเลยนะแล้วก็บอม
ไป เออ เออ เออ
ค้อนหนักชิบหายเลยอีดอกดึงแขนก็เป็นเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ เออ
มึงกูรู้เลยวันรุ่งขึ้นกูต้องปวดแน่ผ่านไป สองสาม วันกูปวดหลัง้ล้าวแบบ
โอ ยตามนั้นเลย
ล้าวเกิดมาไม่เคยล้าวขนาดนี้ในชีวิตเลยและความเหี้ยคืออะไรพอกูตีไปเสร็จปุ๊บกูว่าหมายมั่นว่ามันจะขึ้นไปสูงสุดไม่ขึ้นสูงสุดไม่ขึ้นสูงสุดไม่เท่าไหร่ทีมงานบอกว่าตีแรงทำไมอะครับคะแนนน่ะคือมันเป็นคาดเดาเอานะมันเป็นการสุ่มเอานะสูงสุดไม่ได้ว่าจะคะแนนเยอะนะแต่ดูตรงนี้คะแนนเยอะเลยตีแรงทำไม
อ้าว แล้วกูเจ็บตัวแบบเจียนตายเลยด้วยซ้ำ
มึงเจ็บอยู่สามวันอะไม่ไม่หายไม่ดีขึ้นไม่อะไรเลยถ้ากดผ่านไปวีคหนึ่งยังไม่หายทีนี้มันขึ้นมาที่คอมึง
กูว่าแล้วมันเป็นเส้นนี้
ก็เลยไปหาหมอปรากฏว่าวันนั้นน่ะหลังมันดีขึ้นมันขึ้นมาที่คอแต่หมอก็จับกูเอ็กซเรย์กูเลยเน้นย้ำตรงคอเพราะว่ามันปวดมาตรงนี้แล้วตรงนี้มันหายไปแล้วปุ๊บเอ็กซเรย์ออกมา
อืม เออ เออ
เส้นประสาทไปอะไรเลยกระดูกคอเสื่อม
อุ้ย
มึงกระดูกคอเสื่อมจริงๆแต่เราสามารถป้องกันได้ถ้าเรากินแคลเซียมตัวนี้ใช่
ถ้าเรากินแคลเซียมอันนี้นะคะและกินให้มันเข้ากับคอลลาเจนค่ะตอนนี้วิตามินดีกับแคลเซียมมันคู่กันนะคะตัวนี้นะคะผสมวิตามินดีและแคลเซียมไปแต่ไม่มี
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ อืม อ๋อรอก่อนรอก่อนแล้วก็หมอก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นวันนี้ว่างไหมอืมวันนี้ว่างไหมกูนึกว่าจะไปกายภาพ
เออ เออ
ผมจะชวนคุณไปทานข้าวครับ ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> มีแฟนแล้วว่ะแกมีแฟนอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นหมอว่างไหมงั้นงั้นเดี๋ยวกายภาพสักนิดนึงก็แล้วกันอะไรเงี้ยเขาก็เอามาเครื่องมานวดนวดจืดจืดจืดอะไรว่าไป
เออ เออไอ้ช็อตช็อต
ใช่เออทีเนี้ยอีกระดูกคอเสื่อมเนี่ยกูเลยว่าเออหรือมันยังไงมันแล้วกูไปตีตอนนั้นกูปวดแค่หลังทำไมมันปวดมาที่คอ
มันลามไปถึงนั้น
มันลามไปถึงไหนอะไรยังไงหรือมันเกิดจากสาเหตุอะไรกูเลยถามหมอว่าคุณหมอคะเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรหรอหมอพูดคำเดียวเลยก็ตามวัยอะครับ
หมอแรงแก
ช็อตปะ
แก
ช็อตปะ
หมอแกแรงเกิน
กูอยากเอาค้อนนั้นนะทุบหมอ
ทุบหมอเลยจบ
สุดๆ
กรี๊ดหน่อยที่เราแก่แล้วตามวัยกรี๊ดหน่อย
แล้วก็เดี๋ยวไปคุยเรื่องทุบหน้าที่เกาหลีหน่อย
เอ
เออเออ
อ เพราะเนี่ยเพราะมันโบดื้อโบท็อกแล้วเพราะฉะนั้นห้องหน้าเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องทุบหน้าที่เกาหลีเกาใจไปเลยจ้ะเริ่ม
ใช่ เจอเลย
นี่แหละเข้ามาถึงห้องนี้แล้ว
โอ้ย
จะทำนมเมื่อไหร่
ห้องเชือด
จะทำนมเมื่อไหร่
ก็ทำวันนี้เลย
เอ้ย
มานอน
อ่ะผ่าเลยตัด
แซะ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 
อ่ะ หมอทำนมเข้าได้เปล่า
หมอทำนมเข้าได้คลินิก
ใช่อยากทำนะคะคุณหมอ ไม่ใช่อะไร ไม่ได้ว่าอยากจะแบบว่าใช้งานหรือว่าอะไร เวลาใส่เสื้อผ้ามันแบบว่ามั่นใจขึ้นสวยขึ้นอะไรอย่างงี้
เพราะว่า เวลาแม่ไปออกรายการอย่างเงี้ยก็ใส่เดรสอยู่แล้วใส่เสื้อ
อืม เออ ใช่
top crop อะไรอยู่แล้ว
แต่ว่าบางทีเขาเป็นชุดเกาะอก พอเป็นชุดเกาะอกเสร็จปุ๊บ แล้วก็พอรัดเสร็จปุ๊บ เอวปุ๊บ นั่งนั่งปุ๊บ ออกมาอย่างงี้
เออ
หัวนมออกมาสวัสดีคุณผู้ชมอย่างงี้ไง แต่ถ้ามีแบบหน้าอกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใส่แล้วเสื้อผ้ามันก็จะสวยอ่ะเข้าได้
เออ เข้าได้
เพราะว่าโรงพยาบาลอันนี้เคย
โรงพยาบาลตรงนี้
ไม่แต่มึงเคยมีสมัยก่อนนะ คือที่เขาฮิตคลินิกที่เกาหลี มีคนมาติดต่อว่าคุณก๊อตจิคะเดี๋ยวไปทำมาทั้งหมดเลยได้หมดอยากทำอะไรทำได้หมดเลย
เออ
กลับมาแล้วก็ให้ไปออกรายการ แล้วก็ให้พิธีกรถามว่า อุ้ยสวยขึ้นนะคะ ไปทำอะไรมาเนี่ย มึงดูไม่ออกเลยกูไปทำศัลยกรรมมีดอกหน้ากูเปลี่ยนไปขนาดนั้น อืมแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรอากาศสามารถกลับมาทำได้ แต่ว่ารู้สึกว่าเอ๊ะยังไงนะ มันเรื่องใหญ่นะในชีวิตอะไรเงี้ยก็เลยไปถามหมอดู
เออ
เปิดไพ่มาปัวบอกว่าถามว่าดีทำแล้วดีไหมทำแล้วดีทำแล้วสวยทำแล้วมีผัวด้วย
เอ้ ย
ไม่ใช่คนเดียวนะปรึบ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 เขา
หรอ
เยอะแยะมากมายมาเรื่อยๆ แต่ปรากฏว่าเรื่องงานเป็นยังไงคะหมอ เปิดมาปัวอุ้ยอีดอก ไพ่ขอทานออกเลยค่ะ feel ว่าไม่มีงานไม่มีเงินอย่างนั้นเลย
เฮ้ย ถ้าทำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ มันจะน้อยลง มันจะไม่ได้เป็นเรื่องนี้ มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแทน ก็เลยไม่ได้ทำอืม
ดวงก็ไม่ก็อย่างงี้ก็จอยของเราอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่แต่ว่าก็นี่ฉันเป็นคนเชื่อเรื่องนี้ เป็นคนเชื่อเรื่องโหงวเฮ้ง
เออ อยู่แล้วก็จะทำรายการมู
เออเออหลายคนว่าเออไปเติมจมูกนิดหน่อย
มูทรงทางอะไรของเธอ
ไปตัดกรามสักนิดนึงอะไรเงี้ย
เออ
แต่เรารู้สึกว่าตอนนี้คือเราดีอยู่แล้วเราเคยได้ยินมาว่าถ้าสมมติว่าหน้าเนี่ยแล้วมันเป็นสันกรามแบบเนี้ย
ใช่
เงินจะเข้าไม่หยุดไม่หย่อน
สุนารีไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆเงินมา
ใช่เออ หน้าเจ้าสัว
<laughs> หน้าเจ้าสัว
ใช่จ้ะหน้าเจ้าสัวไม่เท่าไหร่ทำไปทำมาหน้าเหมือนเจ้าที่ละตอนเนี้ยอืม
<laughs> ใช่ เสร็จแล้วค่ะ ว้ายยายา ยายาแกแกเป็นยาย่า แกเอาคืนเถอะอันเนี้ย
ไม่ แล้วก็คือว่าโทษยายาออกมา กินซีนชุดหมดเลย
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 ไม่แต่ชุดสวยนะเห็นไหมล่ะ
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวแม่จะมีรายการอะไรบ้างตอนนี้ติดตามแม่ได้ตามช่องทางไหนบ้างคะ
เทยเที่ยวไทยยังทำอยู่
ทำอยู่ใจจอยเพลินๆนะนี่เพลินๆอ่ะ
ใช่ ใช่เกษียณสำราญทำกับแม่ชี
น่ารักมาก
อ่า YouTube อื่นๆก็ยังมีเลยใครจ้างก็คือไปหมด แล้วก็มีตอนนี้จัดวิทยุด้วย
อุ๊ยขับไพรเดย์กับพี่อ้อยเดี๋ยวนี้จะไปด้วย
ใช่ขับ Friday ถูกต้องถูกต้อง สิ้นเดือน
เออ
ได้เจอกัน
อ่ะขอบคุณแม่มากนะที่มารายการลูกหลาน
ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า กดไลค์
จ้า
กดแชร์ กด subscribe YouTube คลอด Channel ด้วย
แล้วก็ Facebook ข้อปิงป่องชาตินะจ๊ะครั้งหน้าจะเป็นใครมานั่งคุยมาอะไรกันก็อย่าลืมติดตามกับรายการ
ถูกต้อง จ้า อ่า
สารพัดเพื่อนวันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สารพัดเพื่อน สวัสดีจ้า